สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ วันนี้พามาทาน ยำรวมนะคะยำรวมมิตรนะคะ น่าทานไหมคะ มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปนะคะ นะคะพี่น้องนะคะ ยำรวมมิตรนะคะ ใส่ใส่ใส่เข้าไปนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แซ่บแซ่บนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสนะคะ ไม่ไกลไม่ไกลที่ไหนนะคะ ยำรวมมิตรนะคะยำรวมมิตร มีมะเขือเทศนะคะ ต้นหอม หอมแดงนะคะ แครอทนะคะมะเขือเทศนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ พริกขี้หนูสวนแซ่บๆนะคะ นะคะ ไข่เยี่ยวม้านะคะมีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะคะ มีแหนมด้วยนะคะ นะคะของเจ๊ทับทิมนะคะเจ๊ทับทิม เจ๊ทับทิมยำให้ทานนะคะ ทานไหมคะน่าทานไหมคะ แหนมหมูยอนะคะ แหนมหมูยอนะคะ ไข่เยี่ยวม้านะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะพี่น้องนะคะ ยำรวมมิตรยำรวมมิตรนะคะยำรวมมิตรนะคะ ยำรวมมิตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืม อย่าข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยำรวมมิตรค่ะยำรวมมิตร อร่อยอร่อยนะคะ ฝากช่องเชฟติ่งด้วยนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ